ชึบไอชึบอ่าสวัสดีครับ เออผมจะมีเรื่องมาบอกนะครับพวกคุณแบมือมานะครับ ใช่ครับทำมือมาทำมือมา แล้วก็กดไลค์เลยเชี่ยถ้ามึงไม่อยากโดนยิงไส้แตกอ่ะเออ กดได้กดนะโอเคก็แค่ทำง่ายๆครับ มันกดง่ายกดไลค์ความระแวงนะครับในคลิปนี้ เราจะพูดถึงความระแวง ถ้าคุณระแวงว่าในสงคราม Free Fire จะมีเด็กปากหมาใน Roblox นะครับ มันไม่มีอะครับ แต่ใครแม่งจะเล่นวะยกมือดิ ใช่ครับ กูเล่น ความระแวงก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นถ้าอยู่ในน้ำก็อาจจะกลัวแบบพวกฉลพวกปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจก็ได้ครับ อย่างเช่นอยู่ในป่านะครับ เราก็ต้องระแวงเสมอนะครับว่าจะมีคนป่ามาทำก็ความระแวงนะครับ แล้วก็คุณเล่นสงครามแล้วคุณอยู่คนสุดท้ายนะครับ ก็คือความระแวงนะครับ แล้วถ้าคุณอยู่ในน้ำก็เจอคิดว่ามีฉลามนะครับนั่นก็คือความระแวงนะครับ แล้วก็ความระแวงนะครับ ย้ำย้ำครับต้องย้ำแล้วถ้าอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือเขาบอกว่าโจรนะครับโจรมาห้ามให้ทุกคนเงียบๆครับเพราะว่าเขาจะปล้นตังค์นะครับ ซึ่งไม่มีใครฟังครับเลยถือปืนแล้วยิงทุกคนนะโอเคครับ ความระแวงอ้าวกูว่ามั่วอะไรที่ easy จริงๆครับน้อง นี่ก็คือความระแวงอีกอย่างหนึงครับในการเหยียบระเบิดนะครับ ถ้าเหยียบผิดเท่ากับตายนะครับ ซึ่งอยู่แล้วผมเก่งไม่น่าตายโอเคครับ ความระแวงใน obby ก็มีนะครับ คือถ้าคุณขึ้นมาไกลแล้วนะครับ แล้วคุณมาตกโง่เนี่ย คุณก็จะเสียโอเสียเวลาไปเลยนะครับว่าแม่งโคตรจะกากไอวีนี่กูไม่เลิกเล่นเกม Fisch ก็มีความระแวงอย่างหนึ่งครับเมื่อมีคุณเข้าถ้ำใต้น้ำคุณจะเจอระเบิดมากมายใช่ไหมครับซึ่งกูมองไม่เห็นไอ้ยี่โอ้เจอปีศาจในตู้เนี่ยโอ้โคตรน่าเข้าเลยผ่าแม่งเปิดทองแล้วก็เข้าแม่งเฮ้ยเจอฟอลแบบผ่าแม่งเฮ้ยเจอกล้องผ่าแม่งเฮ้ยเจอผีอ่ะโอเคครับเกมนี้มี monster ที่ไม่มีตาหรือเปล่าไม่รู้ เห็นว่าบอกคลิปมันไม่มีตานะครับบอกคลิปมันไม่มีตาผมว่ามันก็ไม่มีตาครับเราก็แค่เงียบๆถ้าเราเงียบๆไว้ก็น่าจะปลอดภัยไม่ยิงมั่วซั่วลูกกระสุนมีจำกัดเอออีว่ามึงมองเห็นไอ้เหี้ยกลัวมากครับกลัวมากกลัวมากเกียบผมก็จะไปอธิบายว่าเพื่อว่าเพื่อนผมมันระแวงยังระแวงยังไงครับผมจะเล่าก่อนเลยครับผมขอเล่าเลยครับว่าเพื่อนผมมันเป็นยังไงเพื่อนผมมันคือเออมันเบียวแล้วมันชอบดูไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งอย่างนั้นก็มีคนล้อมันไดโนเสาร์ครับอืมนะจากนั้นก็กลายจากกลายเป็นไดโนเสาร์กลายเป็นมิกกี้เมาส์ครับ จากมิกกี้เมาส์ครับ ก็คือมิกกี้เมาส์ต่อครับ ไม่มีใครล้ออะไรต่อละ คือมันก็มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผมก็คือเผลอไปด่ามันอย่างนี้ครับ คือเข้าใจไหมครับผมเผลอไปด่ามันผมก็ทำเรื่องโง่ๆ พอทำเรื่องโง่เข้าผมก็ด่ามันไปแล้วว่าผมก็เลยเริ่มด่าตอนที่มันเข้าฝ่ายนะเลยด่าไปอย่างงู้นอย่างนี้ครับว่า มึงทำเรื่องโง่มึงอย่ามาทำอีกเว้ยเตะมึง อ่านี่คือ เอาฟรีกับ กูขอโทษแล้วกันกูไม่ตั้งใจ กูกูกูอยากจะขอโทษแบบ แต่กูกูกูไม่ขอโทษไอ้กูเอา เอาเอาช่างแม่ง ขนาดกูอยู่โรงเรียนครับกูเผลอไปทำคลิปที่ล้อเลียนมันอยู่ดิเออแม่งก็จะถีบคอข้างคอครับ ซึ่งโคตรโหดนะครับ ถ้าผมจะมีโอกาสไปขอโทษมัน ผมจะขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆ ที่ทำคลิปล้อเลียนใส่ ล้อเลียนมากๆเลย โคตรโคตรล้อเลียนเลยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ทำมาเรื่อยๆนะไม่มีอะไรครับ ซึ่งมันก็เกย์ครับ เกย์เกย์อย่าไปดูเลย